อ่าแนะนำหน่อยครับเพื่อนมาเที่ยวไหนครับ
มาเที่ยวดอยอินทนนท์ครับ
ดอยอินทนนท์ ตรงนี้มันเป็นจุดอะไรครับดอยอินทนนท์เนี่ยครับ
จุดที่เขามาไหว้พระครับ
อ๋อไอไอหนูไอหนู
ไอ้หนูมีนี่
ไอไอไอเก้า
ที่นี้ไม่มีไม่มีหนูมีแต่เสือครับ
นี่ครับโอ้มีจ่อง โอ้ผมได้ซื้อดอกไม้มาเนาะ
ใช่ครับเขามาไหว้ตรงนี้นะครับ
นี่ฮะนี่ก็มาเหล่ดอยอินทนนท์นี่ครับเนาะ
เผื่อใครมาก็มาครับมันแน่ก็มา
มาเหล่เลยครับ สุยะเหอะมายี่ไป แห้งๆอะไรเก่าไป นี่ไงนะ
นะครับที่เปิ่นมาไหว้
นี่ก็มาเหล่ดอยอินทนนท์ครับนี่ก็
เข้ามาเลยปะ
ดีวะมากันสี่ก้อฮะ มา ได้ซื้อหมวกมาเนาะ อืมอืมใช่รอบ
เพื่อนถอดเกือบนั่นน่ะเพื่อนให้ถอดเกือบนั่นน่ะหมาน่ะเพื่อนคือยืนห่างกัน
ๆอ๋อ คือมันโควิดไงสถานการณ์โควิดไงเลยที่ไปไปห่างกันมา
ตาละได้ก้นหนา
ไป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 
โป้โยตาตีนะ
ใช้ไว้อันนั้นเหรอเปลี่ยนไปทำตัด
เอามา
มัน
อ๋อแว่นไม่มีแล้วไป
ออกไปเหี้ยย่ำยุด